พ่อใหญ่ผาน
หือ
มื้อนี้บรรยากาศทางจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจั่งใด
ก็ดีอยู่เดะล่ะ ลมดี
ลมดีแดดนำแม่นบ่
ลมลม แม่น
แต่ว่าที่แน่ๆมื้อนี้พ่อใหญ่คำผานที่บ้านหนองคูจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะบ้านพ่อเอกแม่หน่อยบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ล่ะได้เกิดปรากฏการณ์พ่อใหญ่
อืม หือ
หลายๆคนเห็นแล้วโอ้ยเป็นไปได้จังใดพ่อใหญ่ผาน
อ้าว มาเร็วปานนี้ติ
แดด ฮะ
มาเร็วปานนี้
มาเร็วจังใด
เรนินโย
เล่นนิโยแนวใด
อ้าว ปะ อั่น ปรากฏการณ์ อั่น อิหยัง อั่น อั่น เขาว่าน่ะโลกร้อน โลกร้อนนั่นแหม
มันบ่แม่นแดดเต็มฟ้าพี่น้องแต่ที่บ้านหนองคูบ้านน้องอุ๋งอิ๋งมื้อนี้เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดพ่อใหญ่คำผาน
อืม
เกิดอีหยังขึ้นแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็มื้อนี้พิเศษสุดพิเศษสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของ Mungkorn Esarn พี่น้องเกิดอีหยังขึ้นเชื่อว่าหลายๆคนเห็นคลิปนี้แล้วพี่น้องพระอาทิตย์ทรงกลดที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม อืม แล้วเอามาเว้าเฮ็ดหยัง
เอาสิบ่เอามาไว้เว้าจังใดพ่อใหญ่ผาน
อืม
ก็ให้ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นได้มีโอกาสสาธุนำลูกนำเต้าแม่นบ่
ลูก ลูกไปเฮ็ดหยังซั้นดอก
ที่บ้านหนองคูพี่น้องเพิ่นได้มีการตั้งศาลปู่ตาอ่าเป็นศาลปู่ตาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดศาลใหม่ให้อ่าปู่ว่าซั่นเถาะ
อืม
อืมที่เพิ่นให้ความเคารพนับถือเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าสิย้อนไปพ่อใหญ่ผานศาลปู่ตานี่ล่ะแม่น้องอุ๋งอิ๋งแม่หน่อยเพิ่นได้มีการไปขอไว้อืมไปบนบานไว้ก็คือขอให้ลูกสาวหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เป็นหมอร้องหมอลำจังซี่แหม
เออ แต่ก่อนสิมาขึ้นพู้น
ตั้งแต่ก่อนสิมาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็
เออ
สิ่งที่เพิ่นขอไว้ก็คือสมความมุ่งมา่ปรารถนาของเพิ่นแล้วบ่เท่านั้นเมื่อวานนี่เขาไปเบิ่งคลิปเนาะพ่อเอกก็ว่าล่าสุดนี่ก็ได้มีการบนบานคือเก่ามีการไปขอพรเพิ่นคือเก่าแล้วก็สำเร็จพ่อใหญ่
อืม อืม อืม
แต่เฮาบ่รู้ว่าเพิ่นบนเรื่องอีหยังไว้แม่นบ่ล่ะแต่ว่าก็ถือว่าสำเร็จก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่งามแล้วล่ะ
อืม อืม
แล้วแม่หน่อยเพิ่นก็เลยได้มีการไปตั้งศาลใหม่ให้กับปู่ตาที่เพิ่นให้ความเคารพนับถือ
อั่น แต่ว่า อัน อันที่ขอไว้ว่าให้เขามาเป็น อั่น หมอลำนี่ แก้ไปแล้ว
ค่ะ แก้ไปแล้ว
แก้ไปแล้วจนได้บนใหม่อีก
แม่นค่ะ
แล้วก็ประสบความสำเร็จอีกแล้ว
ประสบความสำเร็จอีกค่ะ
ก็เลยได้มาแก้พร้อม
อืมแต่ว่าเฮาก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นว่าเพิ่นบนเรื่องอีหยัง
เรื่องที่สองนี่ติ
อ่าเรื่องที่สองนี่อ่าซึ่งนั่นล่ะพี่น้องหลังจากที่อ่ามื้อเช้านี่ก็ถือว่าหลายๆคนได้เข้าไปเบิ่งคลิปแล้วภาพบรรยากาศก็โอ้ยอ่อนซ้อน
อืม
อ่อนซ้อนนำพี่น้องบ้านหนองคูพ่อใหญ่ผาน
อืม
สิบ่อ่อนซ้อนจั่งใดแม่นบ่ลูกหลานไทบ้านเจ้าของพอตั้งแต่ได้ดีแล้วจั่งซี้แหมก็บ่ลืมบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของอีหยังพอสิพัฒนาปรับปรุงก็กลับมาเฮ็ดให้บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของศาลปู่ตาถือว่าเป็นถ้าแม่นบ้านเฮาเนาะถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชนพ่อใหญ่เป็นศาลที่
อืม
ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ
อืม
เวลาคือจั่งศาลปู่ตาบ้านเฮา เวลามีเรื่องทุกข์ร้อนอิหยังจั่งซี้ ไทบ้านเพิ่นก็สิพากันไปขอไว้ อืม
อืมฮอดยามเลี้ยงก็เลี้ยง
แม่น ฮอดยามเลี้ยงเพิ่นก็เลี้ยงจั่งซี้เนาะ
อืม เลี้ยงปู่ตา อืม
นั่นล่ะ เข้าไปเบิ่งศาลแล้วก็สวยงามพ่อใหญ่คำผาน
อืม
สวยงามออนซอนนำลูกนำเต้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เป็นทรงสมัยใหม่เนาะ <chuckles> เออ
แม่นค่ะ อืม
สร้างทางใดล่ะหือ
สร้างทางใดก็บ่รู้เด้อนี่น่าสิแม่นคน
ติ
คนแถวบ้านเพิ่นนั่นล่ะ
บ่
ซึ่งนอกจากไทพี่น้องบ้านหนองคูสิได้ไปร่วม อ่า อนุโมทนาสาธุบุญนำกันแล้ว พี่น้องก็ยังได้ไปฟังเสียงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
เพิ่นมีการรำถวายศาลปู่ตา
โอ้ เออ
หลังใหม่พร้อมเด้อพ่อใหญ่ผาน
ถวายทั้งศาล
ออนซอนบ่ อืม
ถวายทั้งเสียง
ถวายทั้งเสียง
โอ๊ย
ออนซอนออนซอน
อ่อนซ้อน
ก็ขอให้ดังๆปังๆ
อืมถวายเสียงกะ
ยิ่งกว่าเก่า
เสียงกะดังก่อนเก่านั่นแหละบัดทีนี้แม่นบ่ล่ะ
อืม ชื่อเสียงก็โด่งดัง
แต่ว่าบ่แค่นั้นติล่ะบัดทีนี้พี่น้อง
แนวใดล่ะ
นี่เลยของมัก
อิหยัง
ฮะ
อิหยังล่ะ
ไปอันถวายศาลแล้วบ่พอแม่นบ่ถวายเสียงแล้วแม่นบ่อุ๋งอิ๋งไปเองเลยแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ
บัดทีนี้อันว่าจุดธูปจุดธูปแหมได้ยินว่าจุดธูปซะเด้
อ๋อ เลขธูป
เออ
ของมักพ่อใหญ่ผาน
เฮ้ยเยี่ยมมากๆสภาพ
อุ้ ย ของมักพ่อใหญ่ผานแม่นบ่
สภาพลูกข่อยแต่ละคนบ่ธรรมดาเด้
ข้อยว่าอยู่เจ้าเข้าไปเบิ่งคลิปนี้เจ้าคือเบิ่งคักเบิ่งแหน่แท้ แนวมักเพิ่น
เบาหวานขึ้นตากูเหลียวบ่เห็น
แนวมักเพิ่น
เออ
แนวมักเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ข่อยเหลียวบ่เห็นหุงอันโตทั้งเทิงแหมพี่น้อง
เอาสำหรับเลขธูปพี่น้องนำมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับ หกสี่สองพ่อใหญ่ผาน
หือ
หกสี่สอง แต่หกกับเก้านี่โตเดียวกันเด้อ
นั่น
แม่นบ่
เออ
อ่า หกสี่สองเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อผู้ใดมีโชคมีลาภมีบุญวาสนา สายนิ่งสายแน่นจองใส่กัน
อืม
ผู้เพิ่นมีบุญเพิ่นมีดวงเพิ่นก็สิได้คือเก่าล่ะพ่อใหญ่ผาน
เออ อัน อันบอกเพิ่นแล้วบ่พอ
แนวใด
ฮะ บอกเพิ่นแล้วบ่พอ อันบัดทีนี้อันว่าจั่งใดก่อนว่าหั่น ว่านั่น อันหกกับเก้าตัวเดียวกันติ
อืม
ก็เพิ่มทางเรียกให้เพิ่นอีกตัวนี้
เพิ่มทางเลือกอีก
เออ เอานั่นล่ะกะ กะสิว่าจั่งใดล่ะ อ่า ถือว่าเป็น เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เออ เพราะว่าปกติแล้วพระอาทิตย์ทรงกลดเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิเป็นคุมื้อเด้
บ่แล้ว
เออ
เหตุการณ์สำคัญสำคัญแม่นบ่
แม่น
เหตุการณ์สำคัญสำคัญ พิธีการสำคัญ คือจั่ง
วางศิลาฤกษ์
อ่า วางศิลาฤกษ์หรือว่าพิธีการที่พระเกจิจั่งซี้แหมพ่อใหญ่
เออปลุกเสกวัตถุมงคลจั่งซี้เนาะ
อาเพิ่นมีการทำพิธีเนาะ
เออ
แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็น สิว่าจั่งใดล่ะ
อืม
ก็คือเชิญปู่ตาขึ้นบ้านหลังใหม่เพิ่นบ่ เออ
อืม
ถ้าใช้คำเว้าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะเว้าง่ายๆว่าซั้นเถาะ
บ่ บัดที่เออ บัดทีนี้อั่นเทวดาเพิ่นเลยมานิยมสมพรนำ
ค่ะ อืม อำนวยอวยพร
เออ แม่นมาอำนวยอวยพร
เทวดารับรู้ว่าซั้นเถาะ
แม่น
อา
เออบัดนี้
นั่นล่ะก็ถือว่าเป็น
เทวดา อัน อันนี้หลายสะแซ่ซ้องหลายก็บัดทีนี้ก็ทรงกฎซั้นตั่ว
แม่นบ่พ่อใหญ่ผาน
เออ ต่างคนต่างเหลียวเบิ่งแหม เหลียวเบิ่งโอ๊ย
อืม
นางนี่เฮ็ดหยังคือเฮ็ด
เพิ่นเฮ็ดอิหยังกันน้ออืม
บุญดีแท้ติเหลียวมาบัดทีนี้มันก็หลายคนหลายเหลียวตามันเหลี่ยมมาบโลด
แม่นจั่งซั้นติพ่อใหญ่ผาน
แม่นเหลียวขึ้นไปตาเทวดาตัวพระอาทิตย์ทรงกลด
แม่นติ
แม่น
โอ้อีหลี
อืมถามครูเรียนประวัติศาสตร์มา
ขนหัวลุก เลย
อืมแต่ว่าบ่แค่นั้นพี่น้อง
อืม จั่งใด
มื้อนี้บอกการบอกงาน เอฟ ซี แฟนคลับ สาวน้อยเพชรแพงสะก่อนเออเพราะว่าใกล้ปิดฤดูกาลแล้วเด้พี่น้อง
อ๋อ ใกล้แล้วเดะ จ่อเข้ามาแล้วเดะบัดนี้ใกล้สิ้นเดือนแล้ว
มื้อแลงนี่สำหรับ เอฟซี
ค่ะ
แฟนคลับ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
อืมมาได้พี่น้องสภาพอากาศปลอดโปร่งมื้อนี้สาวน้อยเพชรแพงเต็มวงพี่น้องทำการแสดงเนาะพี่น้องเนาะอ่าที่สนามโรงเรียนอนุบาลพนมไพร
อ
เออื
ม
อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านี่ละ
อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด
อืมฮู้บ่บุญหยัง
พนม บุญหยัง
บุญบั้งไฟเดือนหก
บุญบั้งไฟ
แมน
บุญบั้งไฟถือว่าช่วงนี้ก็สิ อ่า เริ่มหมดแล้วละเนาะพ่อใหญ่ผานเนาะสำหรับประเพณีบุญบั้งไฟจ่อแล้วเดะ
ฮะ ใกล้สิเบิดแล้ว
ใกล้สิหมดแล้ว
เออ
คือจั่งหมอลำนี่ล่ะก็เริ่มสิปิดฤดูกาลแล้วสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับสายหมอลำเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้มีหมอลำอยู่หม้องใดก็ฟ้าวไปเบิ่งก่อนที่เพิ่นสิปิดฤดูกาล
อืม
พนมไพรมันก็ย้อนๆไปทางจังหวัดยโสธร เชื่อว่ามื้อแลงนี้พี่น้องทางยโสธรก็สิมาหลายคือกันพี่น้อง
แมน แมน
อ่ะ
เป็นประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรพี่น้อง
ค่ะ
ว่ากันว่านี่คือประเพณีบุญบั้งไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศแล้ว
แม่นบ่
แมนทั้งขบวนแห่เอ่ยทั้ง
อืม ค่ะ
บั้งไฟที่นำมาจุดเอ่ยค่อยเข้าไปถามเพิ่นแล้ว
จั่งใด
กรรมการเพิ่นอันหมู่กรรมการบั้งไฟบอกข่อยมา
ค่ะ
มื้อมื้อวันที่ยี่สิบเอ็ดเพิ่นจุด
อืม
อืมประเพณีจุดบั้งไฟพนมไพรบั้งไฟสิบล้าน
ค่ะ
สองบั้งบั้งไฟล้านอีกสิบบั้ง
อืม
เออแล้วเป็นบั้งไฟขนาดแสนนี่ อีกหนึ่งพันกว่าบั้ง <laughs> เรียกได้ว่าจุดกันตั้งแต่ตีสี่เลยทีเดียว อืมนั่นล่ะ
แต่ว่าเว้าถึงเรื่องบุญประเพณีบุญบั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากเอฟ
อืม
ซี แฟนคลับจักหน่อยไปเบิ่งบั้งไฟก็ให้ระมัดระวังตัวเจ้าของจักหน่อยพ่อใหญ่คือจั่งข่าวคราวที่ผ่านมาอันนี้ก็เกิดอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็ขอแสดงความเสียใจสำหรับครอบครัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
อืม อืม อืม
แล้วก็ได้ยินข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตนำแม่นบ่พ่อใหญ่ผาน
ทีหนึ่งก็บ่ใครได้ยินข่าวว่าบั้งไฟแตกใส่คนหลายเพราะปานใดดอกเออนั่นล่ะ
ค่ะ อ้าว
บางคนก็เลยว่า โอ้ย อันเฮ็ดจังซี่ย้านแต่น้อยประเพณีเพิ่นน่ะบ่ยั่งจังซี่นะบัดสิเดี๋ยวก็สิมีมาตรการนั้นมาตรการนี้มาห้าม
อืม ค่ะ
เออเพิ่นก็เลยว่า ถ้าเปรียบเทียบใส่กันเด้ออุบัติเหตุทางรถเออหรือว่าดื่มสุรานี่หลายกว่าบุญบั้งไฟแตกใส่พะนะเออครับแล้วแต่มุมมองเนาะ
อ่ะอ่ะ จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว อันนี้ก็คือเรื่องราวที่เฮานำมาฝากมาตอนสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพ่อใหญ่ผานเนาะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ